สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Chaya พาทุกคนมาเบิงคอนเสิร์ตของอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์จ้าอยู่อำเภอมัญจาคีรีค่ะ เป็นงานงิ้วของอำเภอมัญจาค่ะ หรือว่างานบุงเถากงมาค่ะตอนนี้เดี๋ยว Chaya พา เบิ่งบรรยากาศก่อนที่อ้ายไหมไทยจะขึ้นเวทีค่ะ เพราะว่าทีมงานของอ้ายไหมไทยมาถึงแล้วค่ะเพิ่งมาถึงอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนวงอะค่ะ เมื่อสักครู่จะเป็นวงที่เล่นรออ้ายไหมไทยค่ะ วง อารีนาแบนด์ค่ะ ตอนนี้วงอ้ายไหมไทยมาแล้วจ้าเดี๋ยว Chaya พาทุกคนดูบรรยากาศ รอบๆก่อนนะคะว่า มี FC ของอ้ายไหมไทยมารอตั้งนานแล้วค่ะ ดูบรรยากาศนะกันนะคะ คนอย่างหลายค่ะ คนหลายคักค่ะทุกคน ทีมงานกำลัง เซตหน้าเวทีอยู่เด้อจ้ะสักครู่คงจะได้ทำการแสดงค่ะ เดี๋ยว Chaya รอคนเปิดการแสดงแล้วก็ เดี๋ยวจะส่งคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอชมการแสดงของอ้ายไหมไทยเลยค่ะ